คลิปเสียงบูพาวเวอร์ปีสิบแปด เลย โอ้โห ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยมาจากไหนครับพี่
ครับสวัสดีครับ อ่า มาจากวงสว่างครับ
วงสว่างเห็นเห็นเพจท่อสูตรแบ็ค
ติดตามมานานละ
อ๋อติดตามมานานแล้ว
ใช่
ทำไมถึงเลือกท่อสูตร blackspeed
อ่า
แนะนำลูกค้าหน่อยแนะนำลูกค้าหน่อยวันนี้เราเห็นอะไรไปบ้าง
เสียงดีครับ โอ้วันนี้เห็นเห็นเยอะแล้วครับ ทั้งความแข็งแรง ทั้งเสียง
<laughs> อ่า
อาการใช้งานได้จริง
โอ้โหเนาะครบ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 เนาะอ่า
ชอบมากเลย ใช่ครบเลยครับ
ทีนี้แบบเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยเนาะใช่เลยเนาะเสียงเป็นไงบ้างพี่เสียงเป็นไงบ้างพี่เสียงเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ครับพี่
เสียงเสียงเสียง
เสียงดีมากเลยพี่
ใส่ไหมพี่
เสียงใสเลยพี่
เมื่อกี้ถอดออกเขาถอดออกหลายใบ
ใช่
ใสกว่าทุกใบนะ
ใช่ครับ
อ๋อนะอยากเสียงใสอยากจบมาที่นี่เลยเนาะ
เสียงดีเลย ใช่ไหมนี่แหละครับจบกว่าครับ
แนะนำอีกรอบนึงพี่แนะนำหน่อย
อ่า อยากจบต้องมาที่นี่ครับ blackspeed ครับ
โอ้โห โอ้โหขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับครับ
อ่าลูกค้าลูกค้าแอด โอเค